สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube และพี่น้องชาวรถบัสทุกท่านครับ ร้อยเอ็ด ดอนวิเวก เฟืองท้าย Hino โอ้โซ่สูงคันนี้ คัสซียังโอเคครับ คัสซียังโอเค พอได้นะพี่น้องนะ คันนี้ต่อ อู่เชิดชัย โอ้ เครื่องเสียงถอดออกมาครับคันนี้ เครื่องเสียงถอด โอ้ ถอดหมดครับ ไปวิ่งรถโรงเรียนก็น่าโอเคครับคันนี้ ถ้าวิ่งรถโรงเรียนก็ โอเคอยู่ครับ เครื่องISUZU โอ้ทีวีก็ถอดหมดครับ อันนี้เห็น ช่อง สีบุญเรืองอะไรยนบนอยู่นะครับ ตกลงราคาซื้อขายแต่ไม่ได้แจ้งกันนะครับ ว่าทางลูกค้า จะถอดตัวไหนออกไปบ้างนะครับ พอปิดปิดราคากันก็ เครื่องเสียงครบอะไรก็อยู่ครบตาม ที่ไปดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายครับ คนซื้อก็ตีราคารวมไปแล้วนะครับ คนขายก็ อาจจะไม่เข้าใจกัน นะครับ ไม่เป็นไรครับ คันนี้เดี๋ยวผมลงราคา ไว้ ใต้ คำอธิบายแล้วก็ ใต้คอมเมนต์นะครับ ตรงที่พี่น้องทุกท่านไปคอมเมนต์กันนะครับผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ พร้อมเบอร์โทรทางติดต่อทางร้านนะครับโทรมาสอบถามทางร้านได้นะครับ รถคันนี้ภาษีปีหกสี่นะพี่น้อง สามสิบกันยานะครับ ใครสนใจก็ ดูราคา ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็เบอร์โทรสอบถามตรงนั้นเลยนะครับ ก็โอเคครับสภาพ วิ่งงานก็ได้ครับวิ่งโรงเรียนก็โอเค ยางหน้าก็ สวยครับ ยางเก้าร้อยนะครับ ร้อยเอ็ดดอน วิเวก วิเวกวิเวกนะครับ ทรงตู้ก็โอเคครับ ถือว่า ใช้ได้ครับ สภาพยางหลัง ไม่ดีนะครับ คันนี้มียางอะไรนะครับ คัสซีก็ โอเค ได้ครับ ยางหกเส้นแถมยางอะไรหนึ่งเส้น ห้องเก็บของก็ได้ครับ สภาพนี้ก็โอเคครับวิ่งงาน ไม่ผิดหวังนะครับ ใช้ได้ครับ อืมคันนี้ต่อยื่นออกมา ยื่นออกมาประมาณเมตร แล้วคันนี้น่าจะประมาณสิบเมตรสิบเอ็ดเมตรครับ ประมาณสิบเมตรประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ โทร สอบถาม ตกลงราคาซื้อขายกัน ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม สวัสดีครับ